ในยุคสมัยที่เป็นยุคทองของโจรสลัด หลังจากที่ราชาแห่งโจรสลัดโกลดีโรเจอร์เสียชีวิตลง มหาสมบัติวันพีซอันยิ่งใหญ่จึงไร้ผู้ครอบครอง โจรสลัดมากมายได้พากันขึ้นธงกระโจนสู่ท้องทะเล และเข้าห้ำหั่นเพื่อหวังแย่งชิง มีหนุ่มน้อยคนหนึ่งชื่อมังกี้ดีลูฟี่ใฝ่ฝันว่าอยากเป็นเจ้าแห่งโจรสลัด ลูฟี่ได้กินผลปีศาจโกมุโกมุเข้าไป เขาจึงได้พลังพิเศษที่ทำให้ร่างกายเป็นเหมือนยางยืด แต่สิ่งที่เขาสูญเสียไปเพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนพลังพิเศษนั้นก็คือ ไม่สามารถว่ายน้ำได้ไปตลอดชีวิต แต่นั่นไม่ได้ทำให้เขาหวาดหวั่น ลูฟี่เริ่มต้นเดินทางโดยใช้เพียงเรือลำเล็กๆ และกำลังของตัวเองเพียงคนเดียว แต่ในระหว่างทางเขากลับได้พบกับมิตรภาพและพรรคพวกเพื่อนฝูงมากมาย ทั้งโซโลนักดาบ นามิต้นหนเรือ อุซบพลแม่นปืน และซันจิเชฟประจำเรือ จุดเริ่มต้นเล็กๆ สู่การผจญภัยสุดยิ่งใหญ่กับผองเพื่อน เพื่อเป็นเจ้าแห่งโจรสลัดได้เริ่มต้นขึ้นแล้วลูฟี่และผองเพื่อนเริ่มล่องทะเลมุ่งหน้าเข้าสู่แกรนด์ไลน์ที่ซ่อนมหาสมบัติวันพีซสถานที่อันตรายที่สุดจนได้ชื่อว่าสุสานโจรสลัด พร้อมมุ่งมั่นเพื่อเป้าหมายของตัวเอง ลูฟี่กับความตั้งใจที่จะเป็นเจ้าแห่งโจรสลัด โซโลกับความฝันที่จะเป็นนักดาบที่เก่งที่สุดในโลก นามิเพื่อเขียนแผนที่โลก อุซบต้องการฝึกฝนเป็นนักรบแห่งท้องทะเลผู้ห้าวหาญและซันจิเพื่อค้นหาออลบลูทะเลที่อุดมสมบูรณ์ที่สุด ซึ่งการเดินทางในครั้งนี้ลูฟี่และผองเพื่อนได้พบกับลาบูนปลาวาฬที่รอการกลับมาของพวกพ้อง ผ่านการต่อสู้กับนักล่าเงินรางวัล 100 คนที่ป่าดงดิบวิสกี้พีคเผชิญหน้ากับคนยักษ์ในตำนานที่เกาะลิตเติ้ลการ์เด้น และต้องเข้าไปพัวพันกับกลุ่มบาร็อกเวิร์กส์ที่นำโดยครอกโคไดหนึ่งใน7เทพโจรสลัดด้วย หลังออกจากเกาะลิตเติ้ลการ์เด้นพวกลูฟี่จำเป็นต้องแวะไปที่เกาะดรัมดินแดนแห่งหิมะเนื่องจากนามิเกิดอาการป่วยและไม่มีใครรักษานามิได้ กลุ่มโจรสลัดหมวกฟางจึงต้องการหมอประจำเรือ และนี่ก็คือจุดที่พวกลูฟี่ได้ชอปเปอร์เจ้าเรนเดียร์ผู้มีพลังพิเศษจากการได้กินผลฮิโตฮิโตะที่ทำให้สามารถแปลงร่างเป็นมนุษย์ได้ มาเป็นหมอประจำเรือก่อนออกเดินทางไปยังจุดหมายต่อไป ลูฟี่ออกเดินทางมุ่งหน้าไปที่อาณาจักรทะเลทรายอาลาบัสตาเพื่อหาทางช่วยองค์หญิงวีวีในการกอบกู้อาณาจักรที่กำลังจะเกิดสงครามกลางเมืองขึ้น ซึ่งผู้ที่อยู่เบื้องหลังในการรัฐประหารครั้งนี้ก็คือคล็อกโคไดหนึ่งใน7เทพโจรสลัดนั่นเองซึ่งอาณาจักรอาลาบัสตาเป็นอาณาจักรที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานดำรงอยู่ตั้งแต่ก่อนยุคร้อยปีแห่งความว่างเปล่า ตัวอาณาจักรตั้งอยู่บนเกาะแซนดี้ซึ่งเป็นหนึ่งในเกาะที่มีขนาดใหญ่ที่สุดที่กลุ่มหมวกฟางเคยขึ้นฝั่ง อาณาจักรอาลาบัสตามีประชากรราว 10 ล้านคน ปกครองโดยราชวงศ์เนเฟอร์ตารีซึ่งเป็นหนึ่งใน 20 ราชวงศ์ที่ร่วมก่อตั้งรัฐบาลโลก การสู้ศึกในครั้งนี้กว่าที่ลูฟี่และพรรคพวกจะเอาชนะได้นั้นต้องฝ่าฟันพยายามอย่างหนักวิดเสียท่าพ่ายแพ้ก็หลายครั้งแต่ก็เอาชนะไปได้ในที่สุด สิ้นศึกครั้งนี้เลยทำให้ค่าหัวของลูฟี่เพิ่มขึ้นเป็น100 ล้านเบรี่ และค่าหัวของโซโลเพิ่มขึ้นเป็น 60 ล้านเบรี่ เกาะแห่งท้องฟ้าถือเป็นอีกหนึ่งภาคที่มีนักอ่านพูดถึงกันเป็นอันดับแรกๆเพราะการต่อสู้ครั้งนี้เหล่ากลุ่มหมวกฟางต้องปะทะกับก็อดเอเนลผู้ที่มีพลังพิเศษสายโลเกีย จากผลสายฟ้าโกโลโกโลที่ต้องการให้ดินแดนแห่งนี้เป็นดินแดนศักดิ์สิทธิ์ที่มีแค่พระเจ้าอย่างเขาเท่านั้นที่คู่ควรจะอยู่ เลยใช้พลังสายฟ้ากำจัดผู้คนมากมายอย่างไร้ความปราณี ชัยชนะครั้งนี้จึงเป็นการปลดปล่อยผู้คนจากความโหดร้ายของเอเนลด้วย พร้อมกันนั้นเหล่ากลุ่มหมวกฟางยังต้องไขปริศนาเกี่ยวกับเมืองขุมทองที่หายไปและเรื่องราวในตำนานของโนแลนจอมโกหกอีกด้วย หลังจากที่กลุ่มโจรสลัดหมวกฟางลงมาจากเกาะแห่งท้องฟ้า พวกเขาเดินทางมายังเกาะลองลิงตัน ได้เผชิญหน้ากับกลุ่มโจรสลัดฟ็อกซี่จอมเจ้าเล่ห์และต้องแข่งขันเกมแห่งโจรสลัดที่เรียกกันว่าเดวี่แบ็กไฟท์ เดิมพันในครั้งนี้ก็คือ ใครพ่ายแพ้ต้องยอมเสียพรรคพวกของตัวเอง หลังผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะ เกมสุดท้ายฝ่ายลูซี่เอาชนะไปได้ เขาเลยเลือกธงโจรสลัดของฟ็อกซี่ไปแทน Going Merry เรือสุดรักของกลุ่มหมวกฟางเริ่มเสียหายมากขึ้นเรื่อยๆ พวกเขาจึงจำเป็นต้องหาช่างซ่อมเรือ และพวกเขาก็ได้เดินทางมาถึงเมืองแห่งน้ำหรือ Water Seven ซึ่งเป็นที่ตั้งของบริษัทต่อเรือยักษ์ใหญ่ และยังเคยเป็นที่อยู่ของช่างต่อเรือในตำนานอีกด้วย แต่แล้วกลุ่มหมวกฟางก็ประสบปัญหาความขัดแย้งภายในกลุ่ม จนทำให้อุซปออกจากกลุ่มไป ส่วนโรบินก็หายตัวไปอย่างลึกลับ และในเมืองนี้เองที่พวกเขาได้พบกับองค์กรสายลับ CP9 และแฟรงกี้ ชายผู้จะกลายมาเป็นพรรคพวกคนใหม่ ในตำแหน่งช่างประจำเรือของกลุ่มหมวกฟาง ภาคนี้ถือว่ามีความดราม่าหนักขึ้นเพราะหลังจากที่นิโคโรบินหายตัวไป เนื่องจากเธอยอมถูกจับโดยกลุ่ม CP9 โดยแลกกับการให้กลุ่มหมวกฟางได้เดินทางต่อไปอย่างปลอดภัย ลูฟี่ต้องบุกเข้าไปที่เกาะแห่งการพิพากษาของรัฐบาลโลก และต้องเผชิญหน้ากับสแปนดัมหัวหน้ากลุ่ม CP9 และลุจิ สายลับสุดโหดผู้มีพลังเสือดาว เกาะแห่งการพิพากษา NES Lobby เป็นฐานที่มั่นของรัฐบาลโลก ถือเป็นหนึ่งใน3สถานที่สำคัญของรัฐบาล ควบคู่กับมารินฟอร์ดและอิมเพลดาว NES Lobby ตั้งอยู่บนเกาะที่มี2ฉายาก็คือ เกาะกลางวันและเกาะที่ไม่เคยค่ำมืด และมีบุคลากรของรัฐบาลทั้งทหารเรือและเจ้าหน้าที่รัฐบาล ประจำการอยู่กว่า 10,000 คน NES Lobby ยังเป็นที่ตั้งของสำนักงานศาลสูงในตัว ทำให้เป็นการง่ายที่จะตัดสินโทษอาชญากร และส่งตัวไปอิมเพลดาวหรือมารินฟอร์ดในทันที คณะลูกขุนที่ร่วมตัดสินคดีในศาลสูงแห่งนี้ เคยเป็นอดีตโจรสลัดที่ต้องโทษประหารมาก่อน กลุ่มโจรสลัดหมวกฟางแล่นเรือไปติดเกาะลึกลับแห่งหนึ่ง แต่พอสำรวจดูแล้วมันกลับไม่ใช่เกาะ แต่เป็นเรือสุสานขนาดยักษ์ที่ปกครองโดยหนึ่งใน7เทพโจรสลัด นั่นก็คือเกรโคโมเรีย ซึ่งมีแผนการจะแย่งชิงเงาของผู้แข็งแกร่ง และปลุกชีพออส อสูรจากยุคโบราณที่ถูกแช่แข็งเอาไว้ ในภาคนี้พวกเขายังได้พบกับบรูค โครงกระดูกผู้เป็นนักดนตรีและมีฝีมือดาบแก่กล้า ทิลเลอร์บัคเป็นที่ที่เจ็ดเทพโจรสลัดเก็กโคโมเรียอาศัยอยู่ และเป็นเรือที่ใหญ่ที่สุดในวันพีซ ทิลเลอร์บัคมักถูกเข้าใจผิดว่าเป็นเกาะเพราะขนาดมหึมาของมัน เป็นสถานที่ที่โมเรียใช้ดักเหยื่อเข้ามา และทำให้กลายเป็นซอมบี้ด้วยฝีมือของด็อกเตอร์ฮอกแบ็ก นอกจากนี้ ภาคนี้ยังเป็นภาคที่มีเจ็ดเทพโจรสลัดถึง2คน มาพบกันโดยไม่ได้นัดหมายอีกด้วย หมู่เกาะชาบอนดี้เป็นหมู่เกาะที่ตั้งอยู่ตรงจุดกึ่งกลางของแกรนด์ไลน์และเป็นปากทางเข้าสู่โลกใหม่ ซึ่งเป็นทะเลสุดท้ายในภาคนี้ เราจะพบว่าหมู่เกาะแห่งนี้กลายเป็นที่รวมพลของเหล่ารุกกี้ผู้มีค่าหัวเกิน100ล้านเบรี หลังจากเทียบท่าที่เกาะกลุ่มหมวกฟางก็ออกตามหาช่างคลุมเรือเพื่อที่จะได้เดินทางไปต่อที่เกาะเงือก แต่และพวกเขาก็ต้องเข้าไปพัวพันกับเรื่องวุ่นวายจนนำไปสู่การเผชิญหน้ากับเผ่ามังกรฟ้า ที่เป็นชนชั้นสูงของโลก และบนเกาะนี้กลุ่มหมวกฟางยังต้องพบกับศึกที่หนักที่สุดอีกศึกหนึ่ง นั่นคือการปะทะกับพลเรือเอกแห่งกองทัพเรือคิซารุ กลุ่มหมวกฟางถูกเจ็ดเทพโจรสลัดบาโทโลมิวคูมะ ใช้พลังส่งให้กระจัดกระจายไปคนละทิศละทางโดยลูฟี่ลอยมาตกที่เกาะสตรีซึ่งเป็นเกาะที่ประชากรทุกคนเป็นผู้หญิง ภาคนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งภาคที่แฟนๆวันพีซประทับใจ เพราะเจ็ดเทพโจรสลัดคนใหม่ที่ปรากฏตัวออกมา คือสตรีที่งดงามที่สุดในโลกโบอาแฮนค็อก และที่สำคัญเธอได้หลงรักลูฟี่เข้าเสียด้วย ลูฟี่ได้ข่าวว่าเอสซึ่งเป็นพี่ชายของตนนั้นถูกจับคุมขังอยู่ที่คุกใต้สมุทรอิมเพนดาว ลูฟี่จึงตัดสินใจที่จะไปช่วยพี่ชายออกมา แต่ว่ามันไม่ได้ง่ายอย่างนั้น เพราะที่อิมเพนดาวมีผู้คุมสุดโหดอย่างแม็กเจแลนผู้มีพลังพิษเป็นบอสของภาคที่ทำเอาพวกลูฟี่เกือบเอาชีวิตไม่รอด อิมเพนดาวเป็นคุกที่ใหญ่และมีระบบรักษาความปลอดภัยที่แน่นหนาที่สุดในโลกวันพีซ โดยตั้งอยู่ในคัมเบลที่เป็นรังของเจ้าทะเล ถือเป็นคุกที่ยากต่อการแหกหรือหลบหนี ตัวคุกแบ่งออกเป็นชั้นๆทั้งหมด 6 ชั้นครึ่ง ตามความร้ายกาจและโทษของนักโทษแต่ละคน ซึ่งจะเรียงลำดับกันไป และชั้นที่มีนักโทษที่อันตรายสูงสุดก็คือชั้น 6 ที่อยู่ลึกสุดนั่นเอง ในภาคนี้ลูฟี่จะได้พบกับเหล่าร้ายจากภาคก่อนๆที่ถูกส่งตัวมาขังยังคุกแห่งนี้ และได้พรรคพวกร่วมแหกคุกคนใหม่ๆที่ไม่คาดฝัน รวมถึงอดีตเจ็ดเทพโจรสลัดอย่างครอกโคไดด้วย เป็นอีกหนึ่งภาคที่ยิ่งใหญ่และประทับใจที่สุดของ One Piece เพราะนอกจากจะเป็นศึกครั้งใหญ่ที่รวมตัวละครยอดฝีมือมากมายที่สุดแล้ว ยังถือว่าเป็นภาคที่มีการสูญเสียจนทำให้แฟนๆ One Piece ต้องเสียน้ำตากันอีกด้วย ลูฟี่ร่วมมือกับกลุ่มโจรสลัดหนวดขาวดันด้นไปมารินฟอร์ด พร้อมฝ่าฟันอันตรายมากมายเพื่อช่วยเหลือเอสพี่ชายของเขาก่อนจะถูกประหารชีวิต ถือเป็นการสิ้นสุดการเดินทางในช่วงครึ่งแรกของซีรีส์นี้อย่างแท้จริง หลังจากจบสงครามมารินฟอร์ดไป 2 ปี กลุ่มโจรสลัดหมวกฟางได้กลับมารวมตัวกันอีกครั้ง ซึ่งแต่ละคนมีโอกาสได้ไปฝึกพลังให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้น และมุ่งหน้าไปยังเกาะเงือก ที่เกาะแห่งนี้พวกเขาได้พบกับเหตุการณ์เรื่องราวต่างๆมากมาย และต้องเผชิญกับการก่อกบฏโดยกลุ่มมนุษย์เงือกรุ่นใหม่ ซึ่งมีโฮดี้โจนส์เป็นหัวหน้า และแน่นอนลูฟี่คือผู้ช่วยปกป้องเกาะเงือกให้พ้นภัย ศึกนี้ลูฟี่เสียเลือดมาก แต่ด้วยกฎของเกาะที่ห้ามเงือกรับและให้เลือดแก่มนุษย์ จึงไม่มีใครกล้ายื่นมือช่วย มีเพียงจินเบที่อาสาจะให้เลือดเอง ภาคนี้ถือเป็นก้าวแรกของกลุ่มหมวกฟางก่อนจะเข้าสู่โลกใหม่ กลุ่มโจรสลัดหมวกฟางได้รับสัญญาณขอความช่วยเหลือหลังจากเดินทางเข้าสู่โลกใหม่ พวกเขาตามสัญญาณนั่นไป จนหลงไปติดเกาะครึ่งน้ำแข็งครึ่งไฟ หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าเกาะพังฮาศาสตร์ ที่เกาะแห่งนี้ลูฟี่ได้พบกับนักวิทยาศาสตร์จอมชั่วร้ายซีซ่าคราว และทาฟาลกาลอ ซึ่งตอนนี้ได้กลายเป็นหนึ่งใน7เทพโจรสลัด นำไปสู่การก่อตั้งพันธมิตรโจรสลัดเป็นครั้งแรกของเรื่อง กลุ่มหมวกฟางและลอผู้เป็นพันธมิตรเดินทางมาจนถึงเดรสโรซาเมืองที่ผู้คนอาศัยอยู่ร่วมกับของเล่นที่มีชีวิต และถูกปกครองโดยหนึ่งใน7เทพโจรสลัดดอนกิโฮเต้โดฟลามิงโก ในภาคนี้ลูฟี่ต้องเข้าร่วมกับการประลองเพื่อชิงผลเมระเมระ ก่อนที่เรื่องราวจะบานปลายนำไปสู่การต่อสู้ครั้งใหญ่ที่มีหลายฝ่ายเข้ามาพัวพัน ทั้งลูฟี่กับลอดอนกิโฮเต้แฟมิลี่เหล่านักสู้แห่งโคลอสเซียม ตลอดจนพลเรือเอกคนใหม่ของกองทัพเรือ เกาะเดรสโรซาถือเป็นอีกหนึ่งภาคที่ปริศนาหลายๆอย่างของเรื่องถูกเปิดเผย รวมถึงได้เห็นฝีไม้ลายมือของสมาชิกกลุ่มหมวกฟางที่ได้พัฒนาขึ้นอย่างมากในช่วง2 ปีที่ผ่านมา กลุ่มโจรสลัดหมวกฟางเดินทางมาถึงดินแดนมายาโซ เพื่อวางแผนช่วยเหลือประเทศวานโนคุนิที่โซ พวกเขาได้พบกับเผ่ามิงซึ่งมีรูปร่างครึ่งสัตว์ครึ่งคน ปกครองโดยอินุอาราชิ ราชายามเช้าเป็นสายพันธุ์สุนัข และเนโกะมามูชิ ราชายามค่ำเป็นสายพันธุ์แมว การต่อสู้ของผู้คนที่นี่คือก้าวสำคัญที่ปูไปสู่เรื่องราวที่ดินแดนของพวกซามูไรวาโนะคุนิ เกาะโฮเค้กเป็นเกาะในโลกใหม่ที่ปกครองโดยชาลอตลินลิน หรือบิ๊กมัมหนึ่งในสี่จักรพรรดิ ตัวเกาะมีลักษณะเหมือนเค้กขนาดยักษ์ มีปราสาทโฮเค้กซึ่งเป็นที่อยู่ของบิ๊กมัมอยู่ตรงกลาง โดยส่วนอื่นๆของเกาะทั้งป่าแม่น้ำภูเขา ต่างก็มีขนมหวานเป็นส่วนประกอบทั้งหมด ในเกาะมีผู้คนจากหลายเผ่าพันธุ์อาศัยอยู่ปะปนกัน ตามความฝันของบิ๊กมัมที่อยากสร้างอาณาจักรที่ผู้คนจากทุกเผ่าพันธุ์สามารถอยู่ร่วมกันได้ พวกลูฟี่ต้องมายังเกาะแห่งนี้เพื่อชิงตัวซันจิกลับไป ก่อนที่เขาจะโดนครอบครัวตัวเองบังคับให้แต่งงานทางการเมืองกับลูกสาวของบิ๊กมัม ในภาคนี้นอกจากความสัมพันธ์ของลูฟี่กับซันจิจะถูกทดสอบแล้ว พวกเขายังต้องเผชิญหน้ากับสี่จักรพรรดิเป็นครั้งแรก และลูฟี่ก็ต้องต่อสู้กับคาตาคุริมือขวาของบิ๊กมัมผู้มีพลังเหนือกว่าเขาในทุกด้านด้วย วาโนคุนิเป็นประเทศที่ไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของรัฐบาลโลกและตัดขาดจากโลกภายนอกมานับร้อยปีทำให้ในประเทศมีสังคมและวิถีชีวิตเป็นของตัวเองตามแบบวิถีซามูไรความพิเศษของประเทศนี้นอกจากจะมีความลับเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของโลกวันพีซอยู่มากมายแล้ว มันยังเป็นจุดนัดพบของกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางให้ลูฟี่และพวกพ้องทุกคนได้กลับมาพร้อมหน้ากันอีกครั้ง ในภาคนี้ลูฟี่ต้องร่วมมือกับพันธมิตรหลายกลุ่มทั้งกลุ่มโจรสลัดของลอเผ่ามิงและเหล่าซามูไรเพื่อโค่นล้มไคโดผู้เป็นหนึ่งในสี่จักรพรรดิและกลุ่มโจรสลัดร้อยอสูรภายใต้บัญชาของเขา ไม่เพียงเท่านั้นพวกเขายังต้องต่อสู้กับบิ๊กมัมและกลุ่มโจรสลัดของเธอที่ไล่ตามมาจนถึงวันโนคุนิด้วย กลายเป็นสงครามครั้งใหญ่ที่สุดตั้งแต่เดินทางเข้าสู่โลกใหม่เป็นต้นมา